สวัสดีค่ะ แม่อุมาพยากรณ์ค่ะ มาดูดวงรายวันนะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมดูวันต่อวันค่ะ เริ่มต้นของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ ให้คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ความสนุกสนานมนุษยสัมพันธ์คุณจะวันนี้จะได้พบปะเจอเพื่อนใหม่หรือผูกพันหรือว่าจะได้เจอเพื่อนใหม่มิตรใหม่นะคะ จะได้มีความสบายอกสบายใจนะวันนี้นะ ความสำเร็จอยู่ดีๆก็เหมือนความเข้มแข็งอุปสรรคอะไรหรือสิ่งอะไรทุกข์ร้อนเนื้ออะไรเนี่ยนะคะ วันนี้จะมีคนช่วยเหลือเข้ามาช่วยเหลือขัดขวาง ถ้าคนหนุ่มคนสาวกำลังทำงานเนื้ออะไรอยู่อย่างเงี้ยคุณจะฝ่าฟันไปได้ถึงงานนั้นจะเหน็ดจะเหนื่อยจะมีอุปสรรคอะไรคุณจะ ผ่านพ้นไปได้นะคะ แต่ก็ต้องรักษาสุขภาพระวังคือว่ามีพลังเหมือนว่าดวงเหมือนดวงมีพลังกรรมมาเกาะทำมีเรื่องอะไรจะมีทำให้มันไม่ค่อยราบรื่นไปได้ที่สิ่งที่มีมาระวังจะมีปากมีเสียงกับเพื่อนฝูงขัดใจกับเพื่อนฝูงหรืออะไรแล้วคุณมีความเครียดบางทีคุณได้ฟังอะไรเล็กๆน้อยๆมาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับเก็บมาคิดมาเครียดนะคะดวงการเงินวันนี้นะคะ เรียบนิ่ง นิ่งสงบมากค่ะการเงินไม่ผ่านเข้ามือมีแต่ว่าความสุขความอุดมสมบูรณ์ต้องแสวงหาด้วยตัวเองนะคะวันนี้ก็ใช้แบบเวลานิ่งๆสงบไว้ดีกว่านะคะรักษาสุขภาพด้วยระวังอาการเจ็บป่วยเนื้ออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่เป็นไม่มากปวดหัว ปวดท้องเป็นอะไรที่เล็กๆน้อยๆเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับเท่านั้นนะคะวันพรุ่งนี้อาจจะ เป็นวันดีของคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ การงานมีสะดุดมั่งมีคนมาช่วยมีทางแก้ปัญหาก็มีสะดุดมาให้มั่งนะคะของคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันจันทร์นะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันจันทร์ค่ะไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะเป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ การเงินผ่านค่ะหมุนเวียนสนุกสนานกับความต้องการสนุกสนานเหมือนเล่นกับเงินหรือว่าการเงินก็มีการเงินมีผ่านความคิดเห็นเรื่องการเงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคุณวันนี้เป็นอะไรที่แบบสบายอกสบายใจได้นะคะทำความสำเร็จได้สิ่งที่คุณมุ่งมั่นนะคะสิ่งที่คุณมุ่งมั่นเรื่องการงานเนื้ออะไรก็จะถึงเส้นชัยแต่ว่า สภาพนี้ก็ ไม่ใช่ยิ่งใหญ่เพราะเป็น เจ้าชายก็คือเด็กเล็กๆถือความสำเร็จ ก็เพียงแต่ขั้นเริ่มต้นนะคะสิ่งที่คุณคิดอย่าประมาทกับเรื่องเงินนะคุณ เหมือนว่า คุณพระจันทร์นะคะอันนี้พระจันทร์เหมือนว่าตอนนี้คุณเหมือนมองได้แต่มองได้แต่คิดได้แต่ฝันวันนี้อยู่ในอารมณ์ที่ฝันนะคะฝันยังไม่ถึงทางไกลก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะดวงยังดีว่านี่คุณยังได้การเงินคุณตอนนี้คุณต้องการเรื่องเงินทำยังไงก็ยัง ไม่พอสำหรับคุณเนี่ยการเงินเนี่ยคุณยังเหมือนต้องวิ่งเต้นวิ่งหาอยู่นะคะเรื่องการเงินนะคะสำหรับคนเกิด <coughs> วันจันทร์วันนี้นะความเข้มแข็งหรือความอดทนจะฝ่าฟันไปได้ให้ความสำเร็จคุณได้นะคะ สุขภาพร่างกายดีนะคะตอนนี้ดีแต่ว่าคุณจะหนักไปทางที่คิดมากสับสนซะหน่อยนะคะคิดไม่ต้องคิดอะไรไพ่นี้วันต่อวันวันพรุ่งนี้อาจจะเป็นฤกษ์งามยามดีวันดีของคุณก็ได้แต่ถึงยังไงก็การเงินก็ยังมีเข้ามาหาคุณและคุณก็ยังใฝ่ฟ้าคือว่าดิ้นรนเรื่องเงินเรื่องทองอยู่นะคะ ต่อมาของคนเกิดวันอังคารนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันอังคารค่ะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันนะคะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ โชคดีการเงินเปิดนะโชคลาภคุณจะได้เงินแบบไม่คิดไม่ฝันนะคะก็เรื่องการเงินราชาถือหนึ่งเหรียญได้ลาภลอยมีคนอุปถัมภ์ค้ำจูนเหลือเหมือนว่ามีเงินมาให้การเงินจะผ่านเข้ามาโชคดีลาภลอยจะผ่านเข้ามานะคะความเข้มแข็งจะได้เลื่อนการงานจะได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งการตัดสินใจของคุณนะตอนนี้คุณก็ เจ้าชายราชาหนึ่งบัลลังก์แต่ไม่ใช่ราชาคนแก่คือคุณยังเป็นคนดิ้นรนอยู่นั่งบัลลังก์ก็ได้สุขสบายเด็ดขาดได้มีฐานะที่ดีขึ้นการเงินดีขึ้นนะคะของคนเกิดวันอังคารโอ โชคลาภจะมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ หนึ่งเหรียญราชาหนึ่งเหรียญเจ้าชายนะคะคุณจะได้รับของกำนันได้รับข่าวดีได้โชคลาภมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ ความสุขสบายมีให้ความสำเร็จมีให้เหมาะกับการลงทุนร่วมหุ้นลงทุนเปิดกิจการหรือทำอะไรแล้วแต่เหมือนว่าดวงกำลังเปิดนะคะดวงเรื่องการเงินกำลังเปิดทำให้ดีนะ สิ่งที่คุณศรัทธาสิ่งที่คุณนับถือกำลังจะช่วยเหลือคุณนะคะคนเกิดวันอังคารวันนี้เป็นวันดีมากๆเลยนะ คุณกราบพระหรือว่าไหว้พระนึกถึงแค่10 นิ้วพนมของคุณนะคะนึกถึงคุณบิดามารดานึกใครก็จะเปิดทางการเงินให้คุณนะคะเพราะนั่งบัลลังก์ถือดาบชีวิตของคุณฝ่าฟันด้วยตัวของคุณเองนะคะของคนเกิดวันอังคารวันนี้ทำให้ดีถือว่าเป็นการดีเปิดมาดีบุญกุศลเก่าความดีสิ่งที่ได้สร้างจะให้โชคให้ลาภราชาหนึ่งเหรียญนะคะความสำเร็จคุณฝ่าฟันมาได้ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดเรื่องอะไรคุณฝ่าฟันมาได้นะคะโรคภัยไข้เจ็บเคยเป็นก็จะเบาบางคือลงไปนะคะแล้วก็คุณจะได้รับของกำนันนะได้รับสิ่งดีๆที่มาตอบแทนจะมีการเงินตอบแทนหรือว่าโชคลาภลาภลอยนะคะสำหรับคนเกิดวันอังคารวันนี้ดีมากค่ะเรื่องการเงินนะคะ ต่อมาของคนเกิดวันพุธค่ะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ให้คนเกิดวันพุธนะคะไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะดูวันต่อวันค่ะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ การเงินอีกแล้ววันคนเกิดวันพุธนะคะการเงินเปิดเนี่ยดวงคุณเปิดเรื่องการเงินนะคะการเงินที่การกระทำที่คุณทำไว้บุญทานบุญกุศลบุญเก่าเนื้ออะไรอย่างเงี้ยเปิดให้คุณมีชีวิตที่สบาย ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนมีความเข้มแข็งมีความสำเร็จสิ่งที่คุณมุ่งมั่นสิ่งที่คุณปรารถนานะคะคนเกิดวัน วันพุธวันนี้เป็นดวงเปิดดวงดีคุณทำอะไรด้วยตัวเองจะมีความสำเร็จคุณตัดสินใจอะไรจะเปิดกิจการหรือทำอะไรอย่างเงี้ยคุณตัดสินใจทำอะไรด้วยตัวของคุณเองความสำเร็จมีให้บุญเก่าทำให้ความสำเร็จหนึ่งคทาคือความเข้มแข็งอดทนหน้าที่การงานต่อสู้ไปได้หนึ่งดาบอุปสรรคอะไรในชีวิตที่ เข้ามาคุณจะฝ่าฟันคุณจะผ่านไปได้คุณจะแก้ปัญหาอะไรได้ความรักดีค่ะมีเหมือนว่ามีการแบ่งปันนะคะ ราชินีถือหนึ่งคทากับ8เหรียญนี่ก็คือว่าเรื่องความรักมีการแบ่งปันมีการสนับสนุนช่วยเหลือเขาให้เราเราให้เขานะคะ อุปสรรคอะไรคุณก็จะฝ่าฟันไปได้เรื่องความรักนะคะกิจการการงานที่เคยลำบากลำบนก็ฝ่าฟันผ่านพ้นไปได้นะคะสำหรับคนเกิดวัน พุธวันนี้ดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันพฤหัสนะคะขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันพฤหัสค่ะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างค่ะ โอ้ วันนี้คนเกิดวันพฤหัสไม่ค่อยดีนักนะบางครั้งคุณก็ปิด ไม่เปิดรับอะไรเลยพลังกรรมเปิดมาเพราะกรรมนี่อยู่การที่คุณหลงคุณหลงคุณเชื่อคุณงมงายกับเรื่องความรักเรื่องอะไรคุณมีภาระที่แบกนะคะตอนนี้คุณวันไพ่ไม่ต้องน้อยใจท้อใจไพ่ดูวันต่อวันวันนี้คือวันที่คุณคิดไปเองชอกช้ำไปเองคิดมากไปเองนะคะความรักแบ่งปันกันได้อะไรกันได้แต่วันนี้เหมือนดวงของการเหน็ดเหนื่อยอุปสรรคการงานเนื้ออะไรทำนองเนี้ยนะคะ ราชินี หรือว่า ไพ่เศรษฐีนีที่คุณได้รับเนี่ยคือรวมมหาศาลแห่งความสมบัติคุณทุกข์เหมือนว่าคุณจะทุกข์จะสุขคุณจะลำบากคุณจะอะไรแต่คุณก็จะเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์คุณตลอดเลยนะคะคนเกิดวันพฤหัสนะแบ่งปันอะไรครอบครัวหรือคนที่พบรักใหม่อะไรอย่างเงี้ยแบ่งปันความสุขความรักให้ชีวิตที่คุณสุขสบายอะไรดีหมดเลยนะคะแต่ว่าดวงที่เปิดเนี่ยวันนี้ ทุกครั้งคุณจะเปิดพลังบุญแต่วันนี้เปิดพลังกรรมนะคะกรรมที่ทำไว้เหมือนกับเราเนี่ยต้องปิดหูปิดตาต้องไม่รับรู้ความทุกข์ความร้อนเราไม่รับรู้รับเรื่องอะไรของใครทั้งนั้นนะคะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีของคุณน่ะล่ะ ถึงไงก็ตกว่าของดีจะได้รับข่าวดีเรื่องดีๆนะคะของคนเกิดวันพฤหัสค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันศุกร์นะคะ ไพ่นี้ดูวันต่อวันค่ะ เป็นไพ่ส่วนรวมนะคะว่าจะไปตรงกับของใครบ้างขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่ให้คนเกิดวันศุกร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันศุกร์นะคะ วันดีเลยนะคะวันมีความอบอุ่นความรักในครอบครัววันที่การเงินการทองคุณอุดมสมบูรณ์คุณมีเงินลาภผลเงินทองลาภลอยมากองอยู่ตรงหน้าครอบครัวอุดมสมบูรณ์นะคะของคนเกิดวันศุกร์นะคะคุณจะได้รับข่าวดีโชคลาภจะมาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะคือจะได้รับข่าวดีโชคลาภจะ มาแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเหมือนว่าจะได้ลาภลอยอะไรทำนองนี้นะคะ คุณมีเทพหรือมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองตัวคุณคนถ้าไม่ฝ่าฝืนชีวิตคุณก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยเพราะว่าคุณมีเทพประจำตัวนะเรือสีทรงศิลป์อะไรเงี้ยถ้าใจของคนเกิดวันศุกร์เป็นใจที่มีบุญกุศลเป็นใจที่มีคุณธรรมมีอะไรอย่างเงี้ยในจิตสำนึกนึกว่าเป็นนิสัยอะไรเงี้ยมีเมตตามีคุณธรรมสิ่งนี้ก็จะตอบมาเรื่องดีๆนะคะแต่ถ้าเผื่อว่าคนเกิดวันศุกร์ ไม่มีใจเป็นคุณธรรมใจที่มีสิ่งมีมารมาคอยจะให้เป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้คอยคิดคอยแค้นอะไรมันก็จะเป็นพลังลบนะคะเพราะว่าคนเกิดวันศุกร์มีเทพที่ว่า มีเทพที่มีคุณธรรมเทพที่มีว่านักบุญคุ้มครองตัวคุณอยู่นะคะคนเกิดวันศุกร์นะจะได้รับข่าวดีจะได้รับ ความรักจะมีข่าวดีจะได้เจอคนที่คุณถูกใจรักใคร่อะไรทำนองเนี้ยการเงินดีทำอะไรก็อุดมสมบูรณ์สิ่งจะทำอะไรก็ ที่จะเหมือนว่าดวงจะตกเต็มร้อยก็เหลือ50เปรียบเทียบนะคะแต่ไพ่นี้ไม่ใช่ดวงตกคุณมีสิ่งที่คุ้มครองที่คอยจะว่า ทำให้เรื่องร้ายๆเบาบางลงมานะคะเพราะฉะนั้นของคนเกิดวันศุกร์วันนี้ดีค่ะ ต่อมาของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ขอเป็นตัวแทนสับไพ่ตัดไพ่คนเกิดวันเสาร์นะคะ ไพ่นี้เป็นไพ่ส่วนรวมค่ะ ดูวันต่อวันว่าจะไปตรงกับของใครบ้างนะคะ เหมือนจะต้องมีเฮนะคะ คนเกิดวันเสาร์ โชคใหญ่ ลาภใหญ่ ที่ราศีเกิด ถ้าราศีเกิดของคุณไม่ได้ดวงตก คุณจะได้รับลาภลอยก้อนใหญ่เปิดมาเลยนะคะ เขาจะเปิดบุญเปิดกุศลมาให้ได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง เคยทุกข์อยู่ก็จะสุขสบาย เคยที่ลำบากก็จะสบายขึ้นนะคะ ราชินีแห่ง ตอนนี้คิดอะไรก็เป็นทางบวกมีความสุขไปหมด คือว่ากิจการงานก็ดีนี่ก็ของคนเกิดวันศุกร์ วันเสาร์วันนี้ก็เนี่ยตอนหน้าตอนหลังเหมือนคนเกิดวันอังคารเลย ดึงเหรียญทั้งข้างหน้าข้างหลัง คุณจะได้รับข่าวดี คุณจะได้รับโชคดี คุณสุขสบาย คนที่เคยลำบากก็จะดีขึ้น ตอนนี้คุณจะรวยขึ้นเนี่ย จะเป็นใครบุญกุศลของใคร บางทีอยู่ดีๆนะยากจนอยู่ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเข้ามาโดยไม่รู้เนื้อรู้ตัว อย่างเช้านี้ยังไม่แทบจะไม่มีกิน ตอนเย็นได้รู้แล้วว่าฉันจะต้องมีเงินอย่างเงี้ย คือว่าชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ของคนเกิดวันเสาร์วันนี้วันดีสิ่งไหนที่ทำว่าในใจมีความผิดหรืออะไรก็พยายาม ทำบุญใส่บาตรไหว้พระขอขมานะคะ ขอขมาแน่ในชีวิตนั่งบัลลังก์อันเนี้ยเหมือนคุณมีกรรมกับคนที่เป็นผู้หญิงใหญ่ๆนะคะ คุณอาจจะต้องแบบว่ามีกรรมกับคนเป็นพ่อเป็นแม่ หรือเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรทำกรรมเอาไว้นะคะ ไม่ได้ทำกรรมกับเด็ก กรรมกับผู้ใหญ่นะคุณทำไว้นะคะ ถ้าคุณได้ว่าขอโทษขอขมาดวงคุณจะเปิดนะคะ คือเปิดลาภก้อนใหญ่ ราศีของคุณดีๆ ก็นี่ก็ได้อีกเหมือนกัน ราชาก็หนึ่งเหรียญก็เจ้าชายหนึ่งเหรียญหรือราชาหนึ่งเหรียญอะไรทำนองเนี้ย คุณจะได้รับของกำนันได้รับข่าวดีที่สุขใจสบายใจ แบ่งเป็นข้อๆแบ่งเป็นคนๆตามแต่บุญใครวาสนาใครนะคะ แต่คนอันเนี้ยถึงยังไงจะวาสนาไม่ดีแต่ว่าจากที่คนลำบากอยู่ก็กลายเป็นดีขึ้นมาได้ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงเลยนะคะ วันนี้ถือเป็นวันดีของคนเกิดวันเสาร์ค่ะ ขอให้โชคดีทุกๆคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ